ไปกินก๋วยเตี๋ยวสูตรสมุนไพรในจังหวัดนราธิวาสร้านก๋วยเตี๋ยวฮาลาลน้ำซุปเข้มข้นยังมีเมนูอื่นที่น่ากินอีกเพียบวันนี้ลองมาการพาทุกคนไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านแมสูตรสมุนไพรร้านนะคะจะอยู่ถนนบายพาสเมืองนราธิวาสค่ะร้านจะอยู่เยื้องกับร้านสตรอเบอรี่คลับที่นี่นะคะเขามีเมนูให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนจบในที่เดียวทั้งเมนูข้าว
รัก และ วัน พิกัด เมือง ค่ะ ที่นี่ ครบ
เมนูเส้นของหวานอาหารทานเล่นแล้วก็เครื่องดื่มบอกเลยค่ะว่าก๋วยเตี๋ยวของที่นี่รสชาติเด็ดมากๆโดยเฉพาะเมนูก๋วยเตี๋ยวแซ่บรสชาติจัดจ้านอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยยังมีก๋วยเตี๋ยวซุปสมุนไพรนี้เป็นรสชาติต้นตำรับของทางร้านค่ะรสชาติกลมกล่อมมากๆถ้าอยากลองเมนูข้าวนะคะ
ของ บอก โดย ที่ และ อัน รส หรือ
แนะนำให้สั่งเซตข้าวซุปสมุนไพรแล้วก็ไข่เจียวยังมีชุดผักน้ำพริกด้วยค่ะเซตนี้นะคะแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเมนูใหม่ของที่นี่ค่ะทุกคนเนื้อเขารสชาติเข้มข้นมากๆเลยค่ะ
เป็น และ ค่ะ เป็น ซุป
บอกเลยว่าสดร้อนๆอร่อยมากๆก็ตุ๋นได้นุ่มสุดๆรสชาติจัดจ้านต้องมาซ้ำแน่นอนก็คือเมนูข้าวราดแซ่บที่กินคู่กับเนื้อตุ๋นนุ่มๆรสชาติแซ่บไข่ยางมะตูมให้ด้วยนะคะใครอยากเพิ่มความแซ่บนะคะ
ค่ะ เนื้อ รส และนี่ ข้าว รส มี ถ้า
แนะนำให้จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วของทางร้านค่ะ
เมนูไส้แซ่บ
ใครที่ชอบกินไส้วัวนุ่มๆนะคะ แนะนำเลยจากนี้นะคะก็ยังมีอาหารทานเล่นเลยค่ะทุกคนกล้วยตากทอดอร่อยมากๆมีลูกชิ้นปลาโบราณด้วยนะคะข้าวเสร็จแล้วนะคะ
นอก นี่ และยัง กิน
ก็มาลองของหวานตัดเลี่ยนกันบ้างเมนูขนมหวานของที่นี่รสชาติอร่อยแล้วก็หวานกำลังดีจะมีอินทนิน
ค่ะ ก็จะ
บัวลอยปีเนตาแปที่น่ากินแบบนี้เลยค่ะเครื่องดื่มที่นี่ก็มีครบแนะนำให้ลองชาเย็นแก้วนี้เลยค่ะทุกคนบอกเลยว่าชาเข้มข้นถึงใจสุดๆลองกันได้นะคะ
และ ค่ะ ค่ะ บอก ไป
ร้านเขาน่านั่งมากๆเลยค่ะมีโซนที่นั่งให้เลือกหลายโซนจะมีสองชั้นค่ะชั้นล่างนะคะ
ค่ะ ร้าน ค่ะ
ก็จะมีโซน outdoor แล้วก็โซน indoor ก็โซน
แล้ว
outdoor ชั้นบนมีโซนห้องแอร์ด้วยนะคะร้านจะเปิดทุกวันตั้งแต่
และยัง ร้าน
สิบเอ็ดโมงเช้าไปจนถึง สองทุ่มใครเคยลองแล้วบ้างคอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ
ใน